เปิดเทอมนี้ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เลยค่ะทุกคนว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์คือจัดกระเป๋าให้ลูกทั้งวันเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาจัดอุปกรณ์การเรียนใส่กระเป๋าให้น้องภูผาอื่นนะคะ ก็ขออนุญาตปริ้นชื่อน้องภูผานะคะเอาไว้ติดสมุดก่อนค่ะ วิธีนี้โบใช้ตั้งแต่ระดาขึ้นอนุบาลเลยค่ะทุกคนทำให้ลูกนะคะจำสมุดของตัวเองได้ง่ายว่าทั้งโรงเรียนน่าจะมีของน้องภูผาแล้วก็ของน้องระดานะคะ ที่ไม่เหมือนเพื่อนส่วนสมุดนะคะ คุณครูก็ให้มาทั้งหมด2เล่มโบก็จะปริ้นสติกเกอร์ติดทั้งหมด2เล่มเลยค่ะส่วนคลิปจัดกระเป๋าของระดาเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้นะคะอันนี้จะจัดของน้องภูผาก่อนค่ะเพราะว่าค่อนข้างที่จะจัดง่ายต้องเตรียมไปโรงเรียนก็ไม่ได้เยอะเพราะว่าเป็นแค่เด็กอนุบาล ส่วนสีที่คุณครูแจกมานะคะโบก็จะเก็บไว้บ้านค่ะ จะเอาสีไม้สลักชื่อไปให้น้องชายที่โรงเรียนแทนค่ะอันนี้ต้องเสียใจกับคนที่กดสีไม้สลักชื่อไม่ทันจริงๆค่ะทุกคน ไม่รู้เลยค่ะว่าทางร้านจะเติมสินค้าเมื่อไรโชคดีหน่อยนะคะ เพราะว่าของภูผากดมาไว้ตั้งนานแล้วค่ะต้องเปิดเทอมสีไม้สลักชื่อขายดีมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนดินสอวันนี้ก็จะไปทั้งหมด2แท่งนะคะ เป็นดินสอสลักชื่อเหมือนกันค่ะ ไม่แน่ใจเลยค่ะว่าไปโรงเรียนวันแรกจะได้ของกลับมาครบหรือเปล่ากระเป๋านักเรียนนะคะ ตอนแรกกะว่าจะเขียนชื่อติดกระเป๋าไว้ค่ะตัดสินใจไม่เขียนดีกว่าเอาสติกเกอร์ติดแทนเอาที่น้องภูผาเลือกวันนี้นะคะ ขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน 17 นิ้ว ของใช้เด็กอนุบาลก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะทุกคน และสิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือที่นอนเด็กค่ะ